สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาเดินทางมา อยู่ที่วัดปู่สามแปดครับ เพื่อมาตามตัวเลขแนวทางของปู่สามแปดครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่ครับ อ่าสีฟันไปตัวใดสีเดินทางไปทิศทางใดนะครับ เอฟ ซี เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ มากราบนมัสการหลวงปู่นำกันเลยครับ กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการปู่
เจริญพรเจริญพร
เป็นจั่งใดค่ะปู่ฝนคือตกดีแท้ปู่ทางจื้นเบิด
เดี๋ยวตัวโก้เลยเลยตัวโก้
ตัวเก่าบ่ปู่
เปลี่ยนแปลงไป
ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงบ่ปู่ ไม่ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
หาตัวมาหาตัวคือเราน่ะซุ่มหาตัว
ห้าตัวมาสองตัวเอาปู่แล้วอันสุดอันเจ็ดตัวมาสะอันมาสามตัวบนอันบ่ได้เฮ็ดหรอบ่ปู่
ห้าตัวมาสองตัว
บ่
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดปู่มันเข้าอยู่บ่บ่
บ่เขาพ่อสามตัวบ่เอาเศร้า
โอ้มันบ่เข้าพอสามตัวก็เลยเซาเฮ็ด
อ๋อ มันเข้า มันบ่เข้าฮอดสามตัว
ปู่แล้วอัน อันสูตรดับล่างตัวเดียวหั้นได้เฮ็ดบ่ปู่
แต่บางตัวเดียวไม่ค่อยบ่อยากเบิ่งเลย
บ่อยากเบิ่งเอางวดเมื่อกี้มันเข้าคือมันหลุดปู่
มันเข้าอยู่
โอ
บ่ถืออัน
้
มันหกเรียนบ่มีหกบ่
โอ้ดับอยู่อยู่แม่นบ่ปู่
ครับ
โดนมามันสิผิดทีเดียวซั่นบ่ก็ยังว่าอยู่มาหก
โอ้ย
ยังว่าบ่ซื้อกินหกเดี๋ยวหั่น
โอ้บ่ซื้อติดหกเลยงวดนี้ได้ปู่ได้ดับหยังค่ะนี่ดับล่างตัวเดียวไหม
สองสอง
ดับล่างตัวเดียวสอง
ว่าจะไปเอาน้ำไหลต่อเช้า
อืม
อ่านมามาอยู่
โอ้เทียนมาติปู่แต่ว่าดับตัวเดียวนี่สองหัดตามสูตรเนาะปู่เนาะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้
หัดตามสูตร
นี่คือเดี๋ยวยังมีมาก
อันนี้บนบ่ปู่นี่
ไหลล้าง
สูตรล่าง
สุดล่าง
ล้าง เก้า นี่มันก็ที่ที่สองนี่
สี่สอง
อืม
ผู้มาเอาศูนย์หามักศูนย์หาบ่สี่สอง
ศูนย์ห้านี่คือหยังนี่ปู่อีกสูตรหนึ่งบ่
มันก็เอาศูนย์ตัวนี้ เออนี่สูตรนี้บ่ให้ซ้ำเศร้า
เขาเฮ็ดห่วยคันรุดเราทิ่มได้บ่
ทิมเราได้ปูสิบ
ห่วย
ปูแล้วมาใส่ศูนย์หานี่มันให้บ่ถึง
อืม
บ่ได้มันก็ศูนย์นี่สี่
อืม
สอง
ผมก็ซื้อหลายเดะปู่ศูนย์ห้า
แล้วเดี๋ยวเสร็จ อันนี้ก็เก้า
เสียเสียแห้ง
เก้าหนึ่ง
ค่ะเก้าสาม
ครับ
เท่านั้นเนี่ยสองตัวเท่านี้
อืมเก้าหนึ่งเก้าสามสองตัว
ศูนย์หนึ่งก็ห้าหกห้าเจ็ด ห้าหกศูนย์หนึ่ง อีกลังอีกลัง
ห้า ห้าหก
โอ้เก้าหกไหมเก้าหก
โอ้เก้าหกก็ว่า
อืม
เก้าหกมันจะออกขาหกก็หลงปากไป
อืมคือลงปากติปูห่วยคือ
<laughs>
เก้า
ลงปากเว้าติปู
ศูนย์หนึ่งมามาหกเก้าหก
เก้าหกตัวหนึ่ง
อืม
นี่แค่นั้น
อืม
บ่ถือ
บนก็เป็นตัวเก้าแล้วติปู่
บ่ถือเลยคาดเฮ็ดเศร้าเฮ็ดเลย
ไม่
อืม
ว่าสิเศร้าอยู่ดิอาจารย์บอกว่าอย่าไปหาเฮ็ดเศร้าเศร้าบ่ว่าสิได้หรอกว่า
เดียวบ่แม่นบ่ปู่
เศร้าเฮ็ดเศร้าเฮ็ดบ่พอสิได้
ครับ
สิเศร้าแล้วแม่นบ่ปู่บัดนี้
สิเศร้า
โอ
เฮ็ด เฮ็ด้ให้ เอฟ ซี แหน่ปู่งวดสุดท้ายเด้
มันเท่านั้นละ
งวดงวดนี้งวดสุดท้ายบ่ปู่
อืม
ตัวนี้ละ
เอ้าปู่ว่าสิบ่เฮ็ดแนวทางแล้วเด้อครับ
โอ้ ปู่ว่าสิเลิกเฮ็ดแนวทางเด้อพี่น้องเด้อปู่สิให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายว่าซั่นพี่น้อง
อืมสิเฮ็ดเที่ยวหั่นล่ะ
สิบ่ให้ถ่ายลง YouTube แล้วแม่นบ่ปู่
อืมเอาเอาพี่น้อง
เอ้า ก็ถือว่าเรามาขอแนวทางนำปู่ครับ
กับ
เป็นงวดสุดท้ายปู่ว่าสิบ่เฮ็ดอีกแล้วว่าซั้นครับผม
เอาพี่น้องงวดนี้ก็เอาไปมันๆนะคะเนาะก่อนปู่สินะคะบ่ได้ให้ทายทำแล้วปู่ว่าสิเลิกเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มันจับหน้าจับหลังมันบ่ถูกเนาะมันเวียนหน้าเวียนหลังบ่เลยบ่
ค่ะ ค่ะ
บ่พอสิได้
อันนี้สูตรล่างแม่นบ่ปู่ สูตรบนเด้ครับซั้น งวดนี้
มันก็หาตัวซุ่มเก่านั่นแหละ
อืม
สิล้างหมดนี่
อันนี้สูตรล่าง
ตัวนี้เป็นล่าง
ก็เป็นเก้าเก้าหนึ่งเก้าสามพี่น้องล่างนะคะเนาะอีกตัวหนึ่งก็คือเก้าหกนะคะแล้วบนก็เป็น
มันก็
หาหาตัวมาสองตัวคือเก่าพี่น้องเอาไปจับเบิ่งเอานะคะนอกจากที่ผ่านมากับปูก็ได้จับให้แล้วนะคะ เอาใบสคริปต์เก่ามาเพิ่นก็บ่อยากให้ปล่อยแล้วติปูเจ้าอาวาสติปู
อืม มันเคยเฮ็ดมาคือหลายหมดนะ
โอ้ ปูปูก็เป็นพระลูกวัดเพิ่นเด้เนาะปูเนาะปูบ่แม่นเจ้าอาวาสเนาะโอ้เพิ่นก็บ่อยากให้ปล่อยติปูเอาพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งปูว่างวดนี้งวดสุดท้ายแล้วค่ะเนาะ
งวดสุดท้ายครับผม
สิบ่มีปูสามแปดแล้วพี่น้องปูสิบ่ปล่อยแนวทางแล้วนะคะเนาะงวดสุดท้ายแล้วเด้ปูบัดนี้
บ่
เอาเอาพี่น้อง ปูเว้าแล้วพี่น้อง ฟังดีๆเด้อพี่น้องงวดสุดท้ายแล้วนะคะเนาะเพราะว่าปู่ก็เป็นพระพระลูกลูกวัดเพิ่นนะคะเนาะเพิ่นกับเจ้าอาวาสเพิ่นก็บ่อยากให้ปล่อยนะคะถ้าปู่ว่าที่ผ่านมาปล่อยก็ปู่ดันเฮ็ดซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะปู่ว่าก็สิบ่ปล่อยแล้วงวดนี้งวดสุดท้ายแล้วนะคะเนาะอ่าไปลองพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่นะคะ
ปู่ก็ว่ายังเป็นตัวเก่าตัวเดิมอยู่คือเก่าครับ
ค่ะยังเป็นตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะใส่น้อใบเขียนไว้ต่องวด
ตัวเก่าตัวเดิมครับ
ค่ะบ่มีเปลี่ยนแปลงจนฮอดมื้อออกว่าซั่นปู่ว่า
ลายมือปู่เด้อนี่ครับ
เอาจังมาเบิ่งนำกันโค้งสุดท้าย
เอา สีแดงมาแต้มจักหน่อยแหน่มันบ่เด่น
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ แนวทางนะคะ ของปู่นะคะยังเป็นตัวเก่านะคะ ล่างก็เป็นเก้าหนึ่งเก้าสามเบิ้งดีๆ พี่น้องเบิ้งให้ชัดๆนะคะเนาะ
วิ่งล่างเก้าเม็ดเดียว
ค่ะ ล่างก็คือเก้าหนึ่งเก้าสามนะคะ บนศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะ แล้วก็ล่างนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะหนึ่งสองสามนะคะ แล้วก็บนนะคะห้าตัวมาสองตัวนะคะ มีสามแปดศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะเอาเอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องเนาะปูให้ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ สาธุค่ะป
สาธุคร
ู
สาธั
บ
ุ
เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่สามแปดครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องเฮาครับต่อไปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดเด้อครับ เอฟ ซี ครับเนื่องจากปู่กับมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็คือสิหยุดให้แนวทางต่อ เอฟ ซี แล้วนะครับอ่าก็ขอแสดงความยินดีนำปู่สิได้พักผ่อนบ่ครับ เอฟ ซี แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอ่า เอฟ ซี เฮาสิได้แนวทางจากปู่บ่ต่อไปนะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ที่หลวงปู่สิจุดให้แนวทางครับเนื่องจากมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ที่เฮาบ่สามารถเว้าออกอากาศได้เนาะครับเนาะอ่าเฮ็ดจังใดกะตามต่อสำนักอื่นนะครับ เอฟ ซี ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องกับวิไลให้โชคนะครับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮาครับเอาครับบ่เป็นหยังนะครับอ่า เอฟ ซี เฮากะปู่กับมีปัญหาหลายอย่างเฮาก็เห็นใจปู่เนาะครับเนาะครับต่อไปนี้กะคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดของปู่สามแปดนะครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ประจำของปู่สามแปดกะอ่าพี่น้องขอแสดงความเสียใจนำอ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ